สวัสดีชาวเกมเมอร์ครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิ EVA เจ้าเก่านะฮะวันนี้ก็กลับมาในเกม APB Reloaded นะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนว่า อะไรคือ rank แล้วก็อะไรคือเลเวลของปืนนะครับ แล้วก็เราผมจะบอกเคล็ดลับการเอาปืนฟรีมาด้วยนะฮะ ก่อนอื่นเลยผมจะขอบอกเลเวล rank ก่อนเลยครับ อืมเลเวล rank อยู่ยังไงฮะกดคือเรากดดูครับ rank ของเราเนี่ยครับตรงนี้ครับตัว R เนี่ยคือ rank อย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมอยู่ที่ สี่สิบหก นะ อืม แล้ว rank มันสำคัญยังไงครับ rank สำคัญยังไงก็คือเดี๋ยวนะครับผมพามาดูฮะ เอาละครับ rank สำคัญชะไหนนะฮะมาดูตรงนี้ครับผม
That's a great look.
อ่าปืนบางชนิดนะครับจะมีเขียนคำว่า อาร์ ยี่สิบ บางคนอาจจะไม่ถึง อาร์ ยี่สิบ ก็ไม่สามารถซื้อได้นั่นก็คือ rank level ในการซื้อของนั่นเองนะฮะ อ่าอย่างดูครับอย่างเช่นปืนนี้เลเวลหนึ่งก็สามารถซื้อได้เงินพอนะฮะก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ และอย่างหนึ่งคือคุณต้องไปปลดล็อกกับ เอ็น พี ซี ด้วยนะฮะถ้าเกิดไม่ปลดล็อกกับ เอ็น พี ซี ก็ไม่สามารถซื้อได้ฮะ อืมอย่างดูอย่างเช่น rank level สูงเนี่ย rank level สูงมันมีอะไรดีครับ อ่า มันมีอะไรดี มันจะมีพวก ability เสริมเข้ามาให้นะฮะ พวก rank level สูงเนี่ยอ่ามันจะมี ability เสริมเข้ามาให้ทันทีเลยนะ พวกรถก็เหมือนกันครับมาดูที่รถนะฮะ rank สี่สิบถึงจะสามารถซื้อได้ แต่ไมค์ของผม rank สี่สิบหกไม่สามารถซื้อได้เพราะอะไรเพราะว่าผมยังไม่ปลดล็อกตัวนี้ครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ให้ถึงเลเวลสี่นั่นเองฮะ มันต้องสัมพันธ์ระหว่าง rank กับเอ่อเลเวล เอ็น พี ซี ด้วยนะฮะ อ่า นี่คือ rank นะฮะ rank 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 แล้วเราก็มาดูกันว่า เลเวลปืนคืออะไร เลเวลปืนคืออะไรนะฮะ เลเวลปืน ก็คือ นี่ครับเลเวลปืน อย่างเช่นเราใช้ sniper เยอะ เราก็จะเป็นเอ่อ marksman อันนี้ผมอยู่ใน rank สามแล้ว เมื่อเราฆ่าหนึ่งตัวเนี่ยก็จะขึ้นมาอีกหนึ่งจุด นะฮะ เมื่อเราฆ่าหนึ่งตัวขึ้นมาหนึ่งจุดอย่างเช่นผมใช้ point man ก็คือลูกซอง rifleman ก็พวกปืนกลนะฮะ นะ พวก sniper อืม machine gun gunslinger นี่เป็นรู้สึกเป็นเอ่อ ปืนพกนะใช่ไหม cop ก็เป็นพวกจับอะไรพวกนี้นะ แล้วมันสำคัญยังไงอะครับ อ่างงดิมันสำคัญยังไง เหมือนเดิมครับถ้าเกิดเราเอ่อ rank ปืนไม่ถึงเนี่ยเราก็ไม่สามารถซื้อได้อย่างเช่นปืนเลเวลสูง
I like what you've done there.
นะปืนเลเวลสูงนะฮะ อย่างเช่นปืนเอ่ออันนี้ปืนลูกซองนะ เฮ้ยไม่ใช่ปืนลูกซอง ปืนพวกนี้จะได้ต้องการ cop อืมอย่างเช่นปืนเนี้ย Gunslinger หรือปืนพกเนี่ยต้องมี rank สามถึงจะสามารถซื้อได้ฮะ มันดียังไงฮะก็คือจะมีพวก ability เสริมนะฮะอย่างเงี้ย นะ ปืนกลมือนะฮะ ต้องการ Gunslinger นะฮะ นะฮะ เนี่ยเนี่ยพวกนี้ ต้องการสูงเหมือนกันนะฮะ เนี่ย Gunner เวลห้า ดูอันนี้ Marksman Level ห้าถึงจะสามารถซื้อตัวนี้ได้เพราะจะมีหนึ่งสล็อตที่สามารถเราใส่เอ่อให้เราใส่ ability ได้ นะครับ นะฮะดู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  เราก็ขยันเอออย่างเช่นเราอยากเล่นสายไหนเราก็ใช้ไปเลยครับปืนสายนั้นนะมากๆเราก็จะสามารถมาซื้อได้ครับแรงไม่สูงฮะแต่ว่าเลเวลพวกนี้จะสูงนะครับ อ่า
Ciao ciao now.
เออก็น่าจะเข้าใจแล้วนะสำหรับการ เล่นสายไหนหรือว่าเลเวลปืนนั่นเองฮะ อืมแล้วคราวนี้ผมจะพามาดู การได้ปืนฟรีได้ปืนฟรีได้ยังไง เหมือนเดิมครับเราเข้าไปคุยครับ
Finally, someone I like.
แต่เราจะไม่ต้องเลือกตรงนี้แล้วฮะ เลือกที่ Armas Marketplace นะคลิกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเข้ามาที่หน้าเอ่อ Steam นะหรือว่าเข้าอะไรของคุณก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นใน Steam ก็จะมาโผล่ที่หน้าพวก ไอ อี หรือว่า Google Chrome อะไรพวกนี้ครับ อืมเสร็จแล้วเราก็เลือกมาที่อันนี้จะเป็นพวกสินค้าของเว็บนะฮะ นะพวกพรีเมียมอะไรเงี้ย เราสามารถซื้อพรีเมียมในนี้ได้ด้วยฮะ นะดูเขากดคลิกที่พรีเมียมอ่าเราก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้นะฮะ กี่วันหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ซื้อไปอะไรเงี้ย แต่เป็นเป็นค่าเงินอะไรนี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะต้องมาซื้อเติมเอาอะ ซึ่งซึ่งผมก็ไม่เติมแน่นอนนะ แต่เคยใครอยากเทพก็ ซื้อไปนะ พวก skin ปืน เหมือนกันครับ อ่า skin ปืนเหมือนกัน ซื้อเอาฮะ แต่วันนี้ผมจะมาเสนอการเอาปืนฟรีนะเห็นไหม Try now free อ่า อย่างเช่นคุณอยากได้ปืนอะไรฟรีล่ะ อืม ปืนนี้สวยดี นะ มีนี่ด้วย มี ability เสริมด้วยกดเลยครับ Try now free ปั๊บ แล้วมันจะเข้าไปอยู่ที่ <coughs> ในเมลของเรา อ่า เดี๋ยวผมเอาปืนอื่นด้วยน่าสนใจดีนะฮะ อืมกดสองอันเลย <laughs> อ้าวเรากดเรียบร้อยครับเรากลับไปที่เกม กดปิดไปครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ตู้จดหมายนะฮะ เอาละครับเราก็มาถึงที่ตู้จดหมายแล้วเรากด F เข้าไปดู มันจะมีเขียนว่านี่ from เอ พี บี เรากดมาอ่าเราก็กดได้ปืนมาแล้วหนึ่งอันเห็นไหมครับ คุณจะได้ปืนลูกซองแบบนี้มาหนึ่งอันครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่มีวันหมดอายุด้วยนะฮะ มันจะแถมเอ่อ เนี่ยครับพวก ability ต่างๆนะฮะ สุดยอดมา อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเราก็กดมาที่เออ นี่ครับตัวนี้ เพื่อรับปืนมา อันนี้เหมือนกันครับ โอ้เห็นไหมจะมี ability ต่างๆแถมมาด้วยนะฮะเขาบอกว่าแรงจริงๆเลย นะ แล้วกดมาป้าบ เสร็จแล้วเราก็กดมาที่ตัว I เมื่อเรารู้เฮ้ยเรามีปืนจริงเปล่าวะแม่งหลอกกูเปล่าวะกดมาที่แชนเลยครับ นะ ปืนนี้จะใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีสามสิบนาที นะ มันให้เราทดลองเล่นนะเอง เมื่อกดมาแล้วเนี่ยเราต้องรีบใช้นะฮะเป็นการเก็บเลเวลอย่างรวดเร็วเลยฮะ อ๋ออ๋อ เอาล่ะครับก็รู้แล้วนะฮะวิธีการเอาปืนมาฟรีแล้วรีบใช้กันนะฮะเพื่อเก็บเลเวล ถ้าเกิดคุณติดใจก็เติมตังค์ซื้อกันเองนะฮะอืม เฮ้ๆก็ขอจบการ สอนคลิปต่างๆอะไรพวกนี้แค่นี้นะฮะครับผมสวัสดีครับ